อะไรไม่ได้ก็นั่งครับ สายก็มาด้วยงานนี้ ก็ขอขอบคุณคุณอาทรนี่ สายเลือดว่าวก็เต็มที่จาก สุราษฎร์ธานี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านว่าเข้านานาแบบนานาชาติ ทุกครั้งเรามากันสามสี่สิบประเทศ
เหมือนกับเรานึกออกไหมเวลาเราเดินตามถนน อันนี้ก็เหมือนกัน ครับ แล้วก็เขาสามารถบินได้โดยที่ เป็นขบวนอ่ะเดินขบวนยังไงก็เหมือนอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ ใช่ครับ เป็นการโชว์ ตั้งแต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนบนพิเศษเป็นความสามารถพิเศษ
นี่บินนี่บินสูงเท่าไหร่อ่ะ นี่หัวมันนะ อ๋อความคิดสร้างสรรค์นะเนาะ
ใช่ครับก็เป็นลักษณะพิเศษอย่างนี้นะครับ
เป็นเรือพญานาคเรือเหาะเลยนะฮะ มันก็ขึ้นปกติ ขึ้นสูงเท่าไหร่คะสีดำเนาะ ปลายยางสีดำ มันบินแล้วมีเสียงมีอะไรไหม
ไม่ไม่มีเสียง
แต่ก็ขึ้นปกติเล่นลม
ทำว่าวว่าวใช่ไหม ว่าวก็ทำกับไม้ไผ่แล้วก็ อันนี้ก็เป็นถุงพลาสติก แล้วก็ไอตัวเรือนี่ก็มันเป็นไอ ไอฝอยกันความร้อน ตัวเรือ ตรงนี้แล้วก็ใช้ ฟองน้ำโฟมโฟม
อ๋อโฟม มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับว่าวตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ ไม่ถึงกิโลอ่ะประมาณกิโลนึงไม่เกิน
มันก็ขึ้นล่องบนเหนือฟ้าได้เลย
ได้เลย
อ๋อ
เพราะใบมันมีสี่ชั้น
อ๋อมีสี่ชั้น แต่ละชั้นมันคอยรับระดับลม
ครับมันมีช่องโหว่ตรงนี้ให้ลมมันผ่านแล้วมันจะกันโคลงกันแกว่งได้ มีใบหน้าใบหลังเป็นตัวบังคับไม่ให้แกว่ง
โอ้โห นะครับพร้อมแล้วที่ ชม ชมเลยครับ
แล้วก็ตั้งว่าวควาย อ๋อ
พูดได้นะ
มีว่าวควาย
ว่าวอยู่ตรงไหนฮะ
อ่าเรียนเชิญนักแสดงว่าวนะคะประจำที่เลยค่ะ
คุณเต้ยเอามาเลยเอามาเลยคุณเต้ยเอาละครับ
เดี๋ยวหลัง
นี่ว่าคิดสร้างสรรค์
เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ใช่บอกแล้วว่าเหมือนเดินขบวนพา
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ เป็นความสามารถของนักบินว่าว หยุดก่อนไม่ต้องรีบ <laughs> นะฮะ นะครับ
ว่าวเครื่องบินเอาลงหน่อยฮะ
อ่าไปแล้วไปแล้ว
มาดูด้วยตาเปล่าครับเสียดายมากเลยครับ
ใช่ดูบรรยากาศจริงๆเลยนะครับ
ครับ ดูสิว่าว
ตั้งว่าวนก
โอ้โห นะครับนี่ฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ
นี่ต้องฝึกด้วยกันนานพอสมควรเลยครับขบวนครับ เคยเห็น วันนี้เราเล่น
ได้ฮะ นะฮะ
ได้เลยนะ
ได้ฮะ
ผมโดนปกติแล้ว
โอ้โหหลายสิบเป็นสิบ